สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนฝรั่งกิมจูสุวรรณวงศ์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับ ในการ ห่อฝรั่งนะครับ มาหลายสัปดาห์แล้ว วันนี้ก็ห่อ เสร็จทุกร่อง นะฮะ ใช้เวลานานมาก เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นะครับว่า หลังจากที่ห่อเสร็จทุกร่องแล้ว เป็นยังไง ผลผลิตในรอบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่ ห่อมาหลายสัปดาห์นะฮะ ตอนนี้ก็ เสร็จทุก ร่องนะฮะ ก็ แต่ละต้นก็เยอะ พอสมควรนะฮะ หลังจากห่อเสร็จเราก็จะเริ่มกลับไปห่อใหม่ฝั่งนู้นนะฮะ วันนี้ก็จะเริ่มห่อใหม่ห่อ เริ่มร่องที่หนึ่งใหม่ เพราะว่า ห่อเสร็จ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ ใหญ่ นะฮะ นี่ก็คือหลังจากที่ห่อเสร็จไปเมื่อวานนะฮะวันนี้ก็จะมาเริ่มเนี่ยอย่างนี้ก็จะอีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ห่อแล้วนะฮะ เนี่ย อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ห่อ รุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เนี่ยรุ่นต่อไปกำลังขึ้นมานะฮะ นี่ หลังจากที่ห่อเสร็จ นี่ฮะก็แต่ละต้นก็เยอะ พอสมควรนะสำหรับรุ่นนี้ นะฮะ เนี่ยฮะ สำหรับต้นนี้ก็เนี่ยชุดนี้เดี๋ยว เนี่ยสักพักเดี๋ยวจะได้ห่อแล้วฮะเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวแต่งเนี่ยอย่างนี้ก็พอห่อแล้วเดี๋ยวจะเริ่มห่ออาทิตย์หน้าไม่งั้นก็ไปห่อฝั่งนู้นก่อน ห่อฝั่งนู้นก่อนนะฮะไล่มาก็จะพอดีหรืออาจจะโตกว่าขนาดก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็จะรุ่นใหม่ก็จะขึ้นมาอีก <laughs> เนี่ยฮะผลดีของการปลูกฝรั่งกิมจูนะฮะ นี่ฮะนี่แหละบรรยากาศหลังจากที่ หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะ ดูฮะ กิ่งก็ต้องค้ำ เดี๋ยวหักนะฮะ ดูกิ่งนี้อันนี้ก็ต้องค้ำนะฮะไม่งั้นหัก กิ่งก้านหัก ลูกดกลูกเยอะนะฮะต้องค้ำ นี่นะฮะ หลังจากที่ ห่อเสร็จก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ หลังจากที่ห่อเสร็จว่าเป็นยังไงฮะดกไหมรุ่นนี้เยอะไหมเนี่ย เพิ่งจะห่อผ่านไปนะ ลูกก็กลับมาพอได้ห่ออีกแล้วเนี่ยฮะดูดิฮะ เนี่ย บรรยากาศในสวนก็ชมบรรยากาศไปด้วยฮะสำหรับรุ่นนี้ เยอะเยอะพอสมควรนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยกลับมาได้ห่ออีกแล้วฮะเนี่ยหลังจากที่ห่อไปเต็มต้นเลยฮะต้นนี้ดูสิฮะ เนี่ยห่อเต็มต้นเลยนี่คือ บรรยากาศหลังจากที่ทำการห่อมาหลายสัปดาห์แล้วก็ห่อไปจบร่องเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ พาท่านผู้ชมเดินชมนะ นี่นะ ก็ อยู่ในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะฮะ เนี่ยอย่างรุ่นนี้เดี๋ยวก็เนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวก็คงได้ห่ออีกฮะเนี่ยเดี๋ยวก็คงได้วนเก็บตกไปเรื่อยๆฮะแล้วก็รุ่นต่อไปกำลังจะขึ้นนะเนี่ย รุ่นต่อไปก็มานะฮะเนี่ยต้นเดียวกันนะเนี่ยต้นเดียวกันเนี่ยนี่รุ่นที่ห่อก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยรุ่นต่อไปกำลังมาดอกกำลังจับดอก เนี่ยรุ่นนี้ก็จะได้ห่ออีกนะฮะ เนี่ยนะนี่คือพาชมบรรยากาศหลังที่ห่อหลังการห่อนะฮะ นี่ แต่ตอนนี้ก็มีศัตรู นะฮะก็เข้ามารบกวนก็คือ เพี้ยลายแดงนะฮะ ตอนนี้ก็มาทำให้ผลไม่สวยนะฮะ ทำให้ผลไม่สวย เราจะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เจอนะฮะเพี้ยตัวนี้ เนี่ยฮะเนี่ยจะได้ห่อมันจะเป็นตัวแรงๆเล็กๆนะฮะแต่ผิวก็จะไม่สวยเลยนะฮะ ดูแล้วผิวจะไม่สวยอย่างนี้ก็ได้ห่อนี่เพิ่งห่อผ่านไปนะฮะจะได้ห่ออีกแล้ว เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่ลมแรงฮะดูดิฮะถุงเปิดห่อเปิดเลย เนี่ยฮะ วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรฮะก็ ตรวจตราดูความ เรียบร้อยแล้วก็ดู ว่า ต้องแก้ไขต้องทำอะไรฮะแต่ละวันนี่คือสวนฝรั่งกิมจูสุวรรณวงศ์นะฮะ ก็ฝากทุกคนนะฮะเข้าไปกดติดตามในเพจสวนฝรั่งกิมจูนะฮะ แล้วก็ในช่อง YouTube นะฮะ ทัชอินดี้นะฮะ นี่นะบรรยากาศหลังจากที่ห่อผ่านไปก็ผลผลิตก็ เยอะนะฮะในสำหรับรุ่นนี้ ก็ ดีใจนะฮะที่ผลผลิตออกมาได้ขนาดนี้ แล้วก็ดีใจก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามหรือว่าใครสนใจสอบถามนะฮะ ก็โทรมาได้ที่097นะฮะ1237618นะครับ นี่รุ่นต่อไปกำลังขึ้นนะฮะ <coughs> อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ